รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมไม่เคยอายนะครับ เพราะผมคิดว่าถ้าไม่มีอดีต มันก็ไม่ได้นำพาผมมาถึงปัจจุบันตอนนี้ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วมันสวยงามเสมอครับ ผมก็เอาเรื่องนี้มาเป็นข้อดีมาช่วยคนอื่นได้อีกมากมาย และผมก็ไม่เคยอายที่จะเล่าเรื่องที่เลวร้ายของผมเอง เล่าให้คนอื่นฟังถ้ามันเป็นประโยชน์กับใครหลายคน สวัสดีครับ ผมนายสัตยาเสรีปิกุล ชื่อเล่นชื่อปกป้องครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพังงาครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมนะครับ ผมเป็นไม่ใช่เด็กพื้นเพที่จังหวัดพังงา ผมเกิดแล้วก็โตที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่โคราชเนี่ยช่วงม.1 ครับ ผมได้ไปคบกับกลุ่มเพื่อนใหม่ ๆ ที่อยู่แบบร้านเกมอะไรแบบนี้ครับ ก็เริ่มมีการชกต่อยไถเงิน โดดเรียนสูบบุหรี่ แต่ว่าตอนนั้นที่บ้านไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมใส่ชุดนักเรียนออกจากบ้านไป แต่ว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย และพอยายรู้ว่าเราไม่เรียนครับ ก็เกิดแบบทะเลาะกัน ผมก็เลยแบบ หนีออกจากบ้านเลย แล้วตอนที่ผมหนีออกจากบ้านไปเนี่ย ผมได้ไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เขาโตกว่าผมค่อนข้างเยอะ ก็เข้าผับกินเหล้าแล้วก็หนักขั้นไปถึง สิ่งเสพติด แล้วก็เริ่มหนักเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แต่ว่าผมก็ได้ทราบข่าวร้ายเพราะว่าคุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุโดนคนเมาแล้วขับชนเสียชีวิต แล้วผมเลยนึกย้อนกลับไปในอดีตว่าแบบว่าสิ่งมึนเมาสิ่งเสพติดต่างๆที่เราเคยเข้าไปยุ่งเกี่ยว มันวนย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวของเราเอง ผมเลยคิดว่ามาเรียนหนังสือให้จบให้ได้ ผมมาย้ายจังหวัด ผมมาตั้งใจด้วยว่าจะเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยอะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเรียนการตลาด เพราะว่าผมเนี่ยชอบในการพูด ความฝันเนี่ยคืออยากเป็นพิธีกร อยากเป็นนักพูด อยากเอาเสียงตัวเองหาเงินได้อะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยเทคนิคพังงาแผนกวิชาการตลาด แล้วก็จังหวะมันประจวบเหมาะพอดีที่ครูที่ปรึกษาเนี่ยเป็นครูที่ปรึกษาชมรม To Be Number One ด้วย ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้มารู้จักกับชมรม To Be Number One ตั้งแต่วันนั้น ผมก็เล่าเรื่องแบบนี้ครับให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็เลยบอกว่า To Be อ่ะเหมาะเลย เรื่องของเราน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเยาวชนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆในวิทยาลัยเทคนิคพังงาได้จำนวนมากครับ ผมก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าที่วิทยาลัยเทคนิคพังงาเพื่อให้น้องๆที่กำลังหลงผิดหรือกำลังคิดจะเดินทางแบบผมเนี่ยได้ฟังเรื่องของผมสักนิดนึงอาจจะ ฉุกคิดได้ หรือบางคนอาจจะแบบนึกได้ว่าผลเสียมันมีอะไรตามมาอีกเยอะครับ ขณะนี้ได้เวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้ว ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน พร้อมกันบริเวณหน้าเสาธงด้วยครับ ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจมาประมาณ 2 ปี แล้วก็พอพี่ประธานคนที่อยู่ตอนแรกอ่ะเขาจบไปก็มีการเลือกตั้งใหม่ เพื่อนก็เลยให้ผมเป็นประธาน ตอนที่ผมเป็นประธาน TO BE NUMBER ONE เนี่ยผมเป็นนายกองค์การของเทคนิคพังงาด้วย ตอนนั้นเป็น2ตำแหน่ง ก็งานกิจกรรมเยอะมากครับช่วงนั้นต้องไปออกงานต้องไป present ต้องเข้าแคมป์ของ TO BE ด้วย ต้องเข้าแคมป์ขององค์การด้วย แต่ตอนนั้นผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งครับพูดว่าเด็กทำกิจกรรมจะไม่เรียน เด็กที่เรียนจะไม่ทำกิจกรรม ผมเลยอยากลองเอาสักตั้งใจเลยเพราะอยากลองดูว่ามันทำได้จริงไหม แล้วมันก็ทำได้ เราไม่ต้องเลือกสักทาง เราเอามันได้เลยทั้งสองทาง ผมคิดว่าตัวชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยครับคนที่มองจากภายนอกอาจจะยังไม่เห็นภาพโอ้เอามาทำอะไรกันเอาเด็กมาเต้นเอาเด็กมาร้องเพลง แต่ว่าเราทำอะไรที่มากกว่านั้น เราทำให้เห็นว่าเด็ก TO BE NUMBER ONE เนี่ยครับเข้าไปอยู่ในหลายจุด เข้าไปเป็นพิธีกร เข้าไปเป็นงานกิจกรรมของโรงเรียนอะไรต่างๆชมรม TO BE NUMBER ONE เหมือนแหล่งรวมคนที่แบบคนเก่งคนกล้าครับมาไว้ตรงนี้ เพื่อให้เอาไปใช้งานได้แบบว่าหลากหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำใน TO BE NUMBER ONE หรือในวิทยาลัยเทคนิคพังงาเนี่ยครับนำพาให้ผมได้รับรางวัลนักเรียนนักศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2566 ครับ TO BE เนี่ยให้อะไรผมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความรู้และที่สำคัญเพื่อนๆและผมคิดว่าเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ TO BE มอบให้ผม คือครอบครัว ฝากบอกเยาวชนทุกท่านนะครับ คำว่าสิ่งเสพติด ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างเดียว ถ้าเกิดเลี่ยงได้เลิกได้ไม่มีคำว่าสายครับถ้าเราจะกลับตัว เพราะผมเชื่อว่า ไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามุ่งมั่นและตั้งใจกับมันมากพอครับ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำอยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิ น จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To Be Number One
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง